พูดไม่เพราะไอ้อ้วน
<laughs> โรถมึน
รู้อ่ะ
นี่นะครับ ไก่มาอีกนะครับ โดยลุงขี้เมาครับ คนเดิมครับ
ไม่รู้ลืม
ไก่ในตำนาน
แล้วเนี่ยอืมน้ำเปลี่ยนที่ไหน
อะไรอ่ะ
น้ำชา
น้ำชา
ชาโบด
ไอ้ใครแล้วมันคือไก่อะไรนะพี่ใครแล้ว ไก่
ไก่เขาสิบห้าชั้น
อันนี้เขาอะไร
อันนี้ อันนี้
กระทิงเว้ย
น้ำตกกระทิง
เขาคิชฌกูฏ
อ่า
เขาคิดจะกูด
ย่างวันนี้กินพรุ่งนี้
เขาคิดจะกูด เขาคิดจะกูดไม่ใช่เขาไม่ใช่
อืม อืม
ไม่ใช่น้ำตกกระทิง
อืม
ไก่ย่างวันนี้กินพรุ่งนี้อะไก่ย่างในตำนานของตะลุงขี้เมา
อืม ทานแล้วอร่อยมากครับ
อืมเดี๋ยว เดี๋ยว
ใคร
ถ้าใครชมเยอะๆ เดี๋ยวจะมีเนี่ยเนี่ยของแจกเลยนะ
แล้วถ้าใครสงสัยนะฮะกลับ
แข่งไก่
กลับไปดูคลิปที่แล้ว
อือฮึอืม
ลุงขี้เมา
ขี้มือ
ทำอะไรครับพี่
กูจะเอาโควิดให้มึงแดก
แหมกี้โควิดไม่เท่าไหร่เมื่อกี้มึงล้างตูดมาเปล่า
ล้างมา
เออโควิดจะกูไม่กลัวฮะ
โอ้ใช้มือเลย มีไอ้ที่มีโซดานี่ไม่ใช่กินเหล้านะครับ เอามาผสมวาซาบิ นี่ครับ วันนี้เรามีมะนาวฮะแล้วก็ปูอัดครับ อันนี้หมูทอดครับ นี่ตะเกียบครับ นี่ครับแม่ครัว
เดี๋ยวลงขี้เมาเนี่ย
ส่งท้ายปีเก่าครับ เราไม่ได้มารวมตัวกันนะฮะเรามาทำอะไรนะพี่ เรามาแคมปิ้งกัน
มาแคมปิ้ง
มาด้วยความเครียด <laughs> สถานการณ์โควิดช่วงนี้
EDC กาชาติศาสตร์กันได้
เด้งอะเชื่อกูดิแล้วแล้วไอ้ไอ้นี่เขาก็เส้นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
นี่ไงเพื่อนบอกให้
นี่ครับ มีข้าวเกรียบว่าวฮะแพงจังเขาขายแผ่นเท่าไหร่
มีสามแผ่นสามแผ่นยี่สิบหรือสามสิบเนี่ยแหละ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหมตามงานอ่ะ ถูกไปอีกอันนี้ขายยี่สิบบาท ก็ไปซื้อพี่ไง ไอ้น้ำเลยข้างนอกอย่างเดียวแม่งเด็กแม่ง